ชีวิตติดเซฟตี้ เต็มที่ยังไงก็ต้อง safe เรื่องหัตถการบนใบหน้ายิ่งต้อง safe safe จากความผิดหวังซ้ำๆ ให้คุณดูดีอย่างปลอดภัย มั่นใจทุกการใช้ชีวิต 115 ปีที่บริษัท MERZ Aesthetics ไม่เคยหยุดวิจัยพัฒนาสินค้าที่ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรก save ความมั่นใจด้วย Ulthera save ความมั่นใจด้วย Radiesse save ความมั่นใจด้วยสารลดเลือนริ้วรอย save ความมั่นใจด้วย Belotero Live a better look ดูดีชีวิตดี นิยามความงามมาตรฐานใหม่ MERZ Aesthetics.